สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้นะคะนุชก็จะมา อวดเค้กให้ดูนะคะ เมื่อคืนนี้พี่สาวนุชนี่อดหลับอดนอนเพื่อทำเค้กก้อนนี้เลย เป็นเค้กอ่าสามมิตินะคะ ก็คือว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถส่งออเดอร์มาได้ แต่ต้องถ้าแบบพิเศษหน่อยก็ต้องก่อนล่วงหน้าสักสองวันนะคะ เผื่อจะได้เตรียมของทำทัน นี่ค่ะจะให้ดูเค้ก อันนี้ เป็นเค้กเผือกนะคะด้านใน เอ่อ ตัวนี้หกปอนด์นะคะ ดูตรงพื้นมันเนี่ยค่ะ ตรงชั้นเป็นครีม ส่วนตัวที่เป็นตุ๊กตาเป็นลายซูเปอร์แมน แล้วก็เนี่ยเป็นลายตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็แบทแมนนี่ คือมันเป็นมาซิแพนนะคะ มาซิแพนก็คือเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่ง สามารถทานได้ แต่ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เอาไว้เพื่อทำเค้ก มันจะแข็งๆนิดนึงนะ แต่ทานได้หมดเลยค่ะ ตัวพวกนี้ อ่า อ่า ตัวนี้นะคะ เอ่อ ค่าความยากง่ายก็ของมันก็คือเราจะไม่คิดตามปอนด์นะคะ แล้วก็จะเป็นเหมารวม อย่างตัวนี้ เอ่อ เป็นเค้กเผือก แต่เขาอยากได้หกปอนด์ เราก็เลยคิดให้ พันห้าร้อย ค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์จากคนฝั่งลาวนะคะ นี่ค่ะ คนฝั่งลาวชอบสั่งเค้กแปลกๆ น่ารักดี ครั้งที่แล้วก็เป็นอะคูเลเล่ เอิ่ม แล้วก็ว่า แล้วก็ทีนี้ก็ จะมาบ่นให้ฟังนิดนึงค่ะว่า ตั้งแต่เช้านี่คนเยอะมากๆ เยอะมากๆเลยแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ดูเค้กน่ารักไหม ค่ะ ตั้งแต่เช้าคนเยอะมากๆมากๆ ตอนนี้ยังไม่มีเวลากินเลยค่ะ แม้แต่กาแฟ ดำของเรา เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟแล้วค่ะ คือพ่อกับแม่ไม่อยู่นะคะ ก็เลยพ่อไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดไส้ติ่ง ส่วนแม่ก็ไปนอนเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็เหลือพี่ก็เหลือที่นุชที่ร้านนะคะ ทำ อาหารกันเองวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มีน้องช่วยถึงสี่โมงก็ดีอะค่ะ น้องเขาแบบว่า ช่วยของเราด้วย เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินแล้วนะคะ แบบ เพลียเหนื่อยมาก อยากจะปิดร้านไวๆ เป็นไรหรอ เหรอ อืม ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้ว รู้สึกเพลีย อืม ตั้งแต่เช้าไม่มี อะไรลงกระเพาะเลยนอกจากน้ำ อืมให้ดูสังเกตนะคะว่าช่วงนี้เราจะใส่เสื้อแนวนี้เสื้อผ้าแนวนี้เพราะว่าที่ร้านตอนนี้เอามาขายก็จะเป็นแนว military ค่ะ ก็จะเป็นสาวเท่แบบเปรี้ยวนิดนึงจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ใส่ประมาณนี้แหละ แต่เมื่อวานนี้จะเป็นเสื้อยีน วันนี้เป็นเสื้อทหาร ข้างในนุชก็จะใส่ เออ เป็นเสื้อตัวลอยนะคะ บางคนก็คิดว่าถ้าสมมติว่าซื้อเสื้อตัวลอยไปจะไปใส่กับอะไรดี เพราะว่าใส่เฉยๆมันก็โป๊ะ นุชก็เลยจะแนะนำให้ดูว่าต้องใส่แบบไหน มาเป็นสายเลยเหรอ เนี่ยค่ะจะแนะนำให้ดูนะคะว่าควรจะใส่ยังไงถึงจะไม่ดูโป๊
เฟื่องเอาชอล์กขีดนุชไปใส่หลัง
ฮะ
ชอล์ก
จะขีดตรงไหน อ๋อนี่
ตู้ข้างนอก
เป็นแบบนี้นะคะ ปิด เนี่ยค่ะ เสื้อครอปข้างในจะเป็นแบบนี้ ที่ร้านเอามาขายนะ เออ ด้านหลังมันก็จะกดเปลือยๆนิดนึง คือถ้าใครกลัวกลัวโป๊ก็ใส่แบบนี้ได้เลย ใส่ตัวลอยเลยนะ นี่ค่ะ ใส่แบบนี้ ที่ร้านมีขายนะคะ เออ ตัวนี้พันห้า แต่ที่ร้านก็จะมีขายเป็นแบบราคาที่ถูกกว่านี้หน่อยค่ะ ที่คนสามารถซื้อได้ ก็อยู่ที่ประมาณหกเจ็ดร้อยก็มี แต่ตัวนี้ของเกาหลีค่ะ เพื่อนๆใส่มาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นยังไงเดี๋ยวหนูก็จะไปหาอะไรกินแล้ว แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย